บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะ
ความชำนาญกี่ปีแล้วครับเนี่ย
2 ปีแล้วครับ ถ้าเป็นพี่ชายสูตรของพี่ชายก็ประมาณพี่ชายทำมาแล้วประมาณ10 ปี
อ๋อสูตร10 ปี
ใช่ เราเพิ่งมาต่อยอด
ต่อยอด
ใช่ของพี่ชายก็มีของสอรุ่งเรือง แล้วก็ อะไรอีกสาขาหนึ่งนี่แหละ ของพี่ชายมีสองสาขา
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับโอ้โหนะครับผมจะพามาร้านร้านหนึ่งนะครับที่สโลแกนบอกให้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ ขายดีไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆของแท้เลยนะครับโอ้โหเรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับร้านบะหมี่เกี๊ยวนะครับเด่นชัยหรือว่าเด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่นี่นะครับหมู่บ้านลานทองหรือว่าตลาดนัดร่มไทรนะครับอ่ะเข้าไปดูการทำการขายของทางร้านแล้วก็ไปสอบถามนะว่า ขายยังไงราคาเท่าไหร่แล้วก็เบิ้มขนาดไหนบอกให้เลยว่า คุ้มมากๆครับ
บะหมี่เกี๊ยวครับดูก่อนได้ครับ ธรรมดาจ้า
เมื่อกี้คือธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
โอ้โห ล้นชามนั้นน่ะเป็นแห้งใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
โอ้โหนี่โชว์หน่อยได้ไหม
ได้
นี่เลยอันนี้เท่าไหร่
อันนี้พิเศษ60 ครับ
อันนี้พิเศษ60
ใช่
มีทั้งหมูแดงแล้วก็หมูกรอบใช่ไหมครับ
กรอบใช่ครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวดูก่อนได้ครับ
โอ้โห ขนมาเป็น เยอะมาก ขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
อยู่แค่วันอังคารครับ
ตลาดนี้หยุดวันอังคารเขาเรียกตลาดอะไรครับ
ใช่ อันนี้ตลาดร่มไทรอะครับ
ตลาดร่มไทรหรือว่าหมู่บ้านลานทองใช่ไหม
ใช่ฮะ
ปากเกร็ดเนาะ
ใช่ครับ
ก็ search Google มาได้เลยนะครับตอนมานี่ผมยัง search Google มาเลยนะฮะ
ใช่
เริ่มขายกี่โมงไปสิ้นสุดกี่โมงครับ
แล้วแต่ของหมดครับบางทีก็หมดประมาณทุ่มหนึ่ง
บางทีก็หมดทุ่มหนึ่ง
เปิด เปิดหม้อประมาณ4 โมง4 โมงเย็น
แต่ตลาดนี้เขาปิดกี่โมงนะ
ประมาณ3 ทุ่ม
ประมาณ3 ทุ่มแต่3
ใช่
ทุ่มไม่ต้องมาเลยนะร้านนี้
ใช่ครับ
<laughs> ร้านนี้ไม่น่าเกิน1 ทุ่มนะครับ
ได้แล้วครับ
ชื่อว่าร้านอะไรนะร้านเด่นชัย
ร้านเด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวครับ
บะหมี่เกี๊ยวตั้งประจำไหมตรงนี้
ประจำเลยครับ
ประจำเลยโซนอะไรนะ
อันนี้มันเป็นโซนนอก
โซนนอก
ใช่
แถวขายเสื้อผ้าหลังๆเลยนะร้านจอดรถอะไรเงี้ยเดิน่เข้ามาเลยนะครับร้านสังเกตชัดเลยนะครับ
ใช ใช่
มีอยู่ร้านเดียวนะแบบนี้
อ่า ถ้าบุกตลาดก็มีร้านเดียวครับ แต่ถ้าเป็นของตัวเองมีทั้งหมด5 สาขา
5 สาขา
ใช่
ที่ไหนบ้างครับ
อ่า ที่นี่จะเป็นที่แรกแล้วก็อีกที่ที่สองจะเป็นหน้า เมเจอร์
เมเจอร์
ปากเกร็ดตรงนี้ครับ
อ๋อหน้าเมเจอร์ปากเกร็ด5 แยกเนี่ยนะ
ใช่ครับผม แล้วก็จะมีตรงตลาดคูณทรัพย์
พูนทรัพย์อีก
ปทุม
ปทุม
แล้วก็จะมีวัดเสด็จปทุมเหมือนกัน
เหมือนกันเอาละแวกนี้หมดเลย
ใช่ ใช่แล้วก็จะมีนวนครลงเกลือ
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่นะครับโอ้โหกลิ่นหอมนะครับทะลุจอเลยนะฮะ
ดูก่อนได้ครับ
บะหมี่นี่ไม่ต่ำกว่า2 ก้อนอะ
พิเศษ2 ก้อนครับ
พิเศษ2 ก้อน
ใช่ ถ้าเป็นธรรมดาประมาณก้อนครึ่งครับ
หมูแดงนี่ทำเองเลย
ทำเองทุกอย่างครับ
หมูกรอบนี่ก็ทำเอง
ใช่ครับ
ไม่มีน้ำใช่ไหมครับ
มีน้ำมีแห้งครับลูกค้า
มีน้ำมีแห้ง อ๋อถ้าน้ำก็จะแยก
ใช
ไป่ให้แบบนั้น
อะไรบ้างนะ
โอ้โหกินวันนี้อิ่มถึงพรุ่งนี้ทุกคน
ใช่ครับ ถ้าคนสั่งพิเศษส่วนมากก็จะกินจุกๆเลยครับ อิ่มแน่นอน
เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวอะไรครับ
เกี๊ยวหมูครับทำเองเหมือนกัน
เกี๊ยวหมู ผมว่าทำเองทุกอย่างยกเว้นเขียงแหละ
ใช่ครับทำเองทุกอย่างจริงกระเทียมก็เจียวเอง
<laughs> กระเทียมก็เจียวเองนะครับ
ใช่ครับ
เขียงต้องสั่งเอา
ค่ะเจ้าเดียวนะ มันมีปลาสองก้อนจ้า เกี๊ยวหมูกรอบนะ ใช่ไหม อย่างเดียว มันมีเกี๊ยวหมูแดงนะ เกี๊ยวน้ำหมูแดงห่อหนึ่งนะ แดงกรอบพิเศษ ไม่เกี๊ยวนะครับ
ให้ดูนี่ยาวๆไม่ได้พูดอะไร อยากจะให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าทำไม่หยุดฉุดไม่อยู่เป็นยังไง อย่างนี้ต่อเนื่องตลอดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เพิ่งเริ่มเรียกว่าเพิ่งเริ่มสตาร์ทใช่ไหม
สักพักหนึ่งแล้ว <laughs> ใช่
สักพักหนึ่งแล้ว โอ้โห
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงพิเศษ3ก้อน
ไม่หยุดจริงๆนะครับทุกคน
ไม่ผักไม่กระเทียมเจียวด้วย
โอเค
กลับบ้านนี่หายาหม่องนวดไหมเนี่ย
ชินแล้วครับ
ชินแล้วนะ
ใช่
ทีแรกนึกว่าเป็นร้านมาจากอำเภอเด่นชัย
ส่วนมากลูกค้าก็จะทักตรงนั้นแหละครับ
เขาจะมีป้ายด้วยนะครับเด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวนะครับ by เจโบ แอนเฮียรี โอ้โหอ๋อมี Facebook ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีไว้ออกงานนอกไหม
ออกรับทุกอย่างครับ
รับทุกอย่าง Facebook อะไรครับ
ใช่ Facebook เด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวครับ
เด่นชัยบะหมี่เกี๊ยว
ใช่
เข้าไปนี่เจอเลยนะไม่มีชื่อซ้ำนะ
เจอเลยครับ ไม่มีครับ
ออกงานนอกสถานที่นี่รับละแวกไหนครับ
อ่า ในเขตปริมณฑลครับ
ปากเกร็ดปทุมนนทบุรีอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่ ใช่
กรุงเทพใกล้เคียงเนี่ยนะรังสิตอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับก็ออกงานได้นะครับ
เท่าไหร่ของพี่
สามารถติดต่อได้นะครับทางเพจของเขาเลยนะเด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
80 บาทจ้า
ของพี่ไม่เอาผักไม่เอาอะไรนะ
ได้จ้ะไม่เอาผักนะบะหมี่สามก้อน
ไม่เอาผักไม่เอากระเทียมเจียวด้วย
ได้จ้ะ
นี่นะจ๊ะ
เกี๊ยวแดงกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็บะหมี่แดงกรอบหนึ่ง
ไม่โอนไปไหนเป็น
ชามนี้เท่าไหร่
ชามนี้80 บาทจ้ะ
โอ้
บะหมี่สามก้อน
โหเยอะมาก
ป่วย
กินทั้งบ้านนะครับเนี่ย
ใช่
ไหนโชว์หน่อยโชว์เนื้อ โอ้โห
ฉ่ำๆเลยจ้ะ
เยอะมากทุกคน
แล้วก็อะไรนะ
บะหมี่ แดงกรอบ
หมูแดงวันนี้น่ากินกว่า
<laughs>
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ เด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ตลาดนัดร่มไทรหมู่บ้านลานทองนะครับ ย่านปากเกร็ดนะครับ ก็สามารถนะครับ มานะครับมาทานกันได้นะครับ ของดีราคาถูกนะครับโอ้โหถูกขนาดไหนก็ได้ดูคลิปกันไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
แล้วก็เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะ ถูกไหมเมื่อกี้แดงกรอบไปแล้ว
บะหมี่
เกี๊ยวล้วนค่ะบะหมี่เกี๊ยวล้วนเท่าไหร่คะผักไหม
มันมีเกี๊ยวล้วนของพี่ 50 บาทจ้ะ
ผักได้ไหมโอเคจ้ะ
ได้เลยครับพี่ ครับ ไหนในกรอบพี่แล้วก็ข้าวหมูแดงพี่เอาหมูกรอบนะครับ กรอบล้วนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
บะหมี่เกี๊ยวล้วน ต่อด้วย
ต่อด้วยเกี๊ยวแดงกรอบหนึ่ง
เกี๊ยวแดงกรอบ
เกี๊ยวน้ำครับแต่ว่าเกี๊ยวนี่เอาใส่น้ำซุปไปเลยพี่เอาแต่หมูกรอบต่างหากใช่ไหมพี่ แยกใส่ไปเลย
แยกไหม